สวัสดีครับ ขี้คุยเอง ลาวามอสที่โดนเหยียบในตอนนี้เป็นดราม่าที่ร้อนระอุในโลกออนไลน์ หลังจากคุณหญิงหมอตกเป็นกระแสดราม่าถูกชายรายหนึ่งไล่ออกจากร้านอาหารที่ประเทศไอซ์แลนด์ หลังจากนั้นคุณหญิงหมอก็ได้มีการโพสต์ภาพตัวเอง นอนทับทุ่งมอส เห็นลาวาที่เป็นพืชที่อนุรักษ์ของประเทศไอซ์แลนด์ หลังจากนั้นคุณหญิงหมอก็ได้ทำการลบภาพดังกล่าวออกไป แต่เรื่องราวดังกล่าวก็ยังไม่จบลง เพราะได้มีการขุดภาพนางเอกชื่อดังของประเทศไทย อย่างเบลล่าราณีแคมเปญและมีการเปรียบเทียบว่าทำไมเบลล่าราณีและพิมพ์รมิดา ที่ไปเที่ยวในประเทศเดียวกันก็มีการยืนถ่ายรูปเหยียบมอสเหมือนกันทำไมนางเอกถึงทัวร์ไม่ลง แต่หมอพรทิพย์กลับถูกสังคม วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก งานนี้ถือเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ภายหลังจากการถูกขุดภาพ ก็มีแฟนคลับเบลล่าราณีออกมาช่วยชี้แจงแทนว่าเบลล่ากับพรีมได้ไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบหก ขณะที่ป้ายเตือนนั้นเพิ่งมาติดประกาศห้ามเหยียบเมื่อปี สองพันสิบแปด เท่ากับทั้งคู่ก็ไม่ได้มีความผิดว่าไปเหยียบมอสทำไม สำหรับทุ่งลาวามอส ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไอซ์แลนด์ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ และมีลาวาไหลทะลักมาปกคลุมพื้นที่ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ลาวาก็จะเย็นตัวลง แต่ถูกมอสขึ้นปกคลุมทั่วบริเวณ จนดูเหมือนพรมสีเขียวขนาดยักษ์อันสวยงามตระการตา ในประเทศไอซ์แลนด์มีทุ่งลาวามอสที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง คือทุ่งลาวาเอลทอน ซึ่งเป็นทุ่งลาวาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟในปี พศ สองพันสามร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หรือประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วนั่นเอง และการปะทุในครั้งนั้นถือเป็นการปะทุที่อันตรายที่สุดของประเทศไอซ์แลนด์ ฝากทุกคนกดติดตามและพูดคุยกับพี่คุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ